สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทิพย์มาทักทายตอนเช้านะคะ แต่ว่ามันจะมีคลิปของเมื่อวานเนาะที่เดินทางกลับจากสต็อกโฮล์มแล้วตกรถไฟตกรถทัวร์นะคะ ตกรถทัวร์ได้นั่งรถไฟกลับนะคะ วันนี้แม่ทิพย์ก็เลยตื่นเช้ามาทักทายท่านผู้ชมนะคะ เอ่อ ท่านแฟนคลับ แฟนคลับทุกคนนะคะ เนี่ยวันนี้ตื่นมาปั๊บกินกาแฟอยู่นะคะ เนี่ยกินกาแฟอยู่ กินกาแฟเสร็จเดี๋ยวก็จะเดินไปที่กรมแรงงานนะคะ เพราะวันนี้เรานัดคุยเนาะนัดคุยเรื่องงานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้มาคุยกันหลังจากเอ่อ ทักทายตอนเช้าก่อนนะคะ แล้วก็ เนี่ยใครที่สนใจเรื่องที่แม่ทิพย์ทำครีมใช้ได้นะคะ พอหน้าแม่ทิพย์ไม่เป็นอะไรเลยนะคุณ ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ อืม หน้าแม่ทิพย์ใสขึ้นนะนะคะ ดูนะ แม่ทิพย์ไม่มีไม่มีอะไรที่ผิดปกตินะคะ ไม่มีคัน ไม่คัน ไม่มีสิวขึ้น แล้วก็ไม่มี ไม่มีอะไรที่แบบ เสียนะคะ แต่ว่า ก็เหมือนบอกนะ ทุกคนจะทดลองก็ให้ลองหลังมือดูก่อนนะคะ ว่าเราแพ้หรือเปล่านะคะ แต่สูตร แต่สูตรเนี้ย ใช้ได้ค่ะ เพราะหน้านิ่มนะคะ นิ่มแล้วก็รู้สึกมันจะเนียนนะคะ รูขุมขนมันจะเล็กลงนะคะ เออ แล้วเราทักทายกันก่อนวันนี้ วันนี้แม่ทิพย์ก็ ก็มาทักทายแฟนคลับนะคะ เพราะเดี๋ยวจะไปคุยเรื่องงาน นะ แล้วก็หลังจากนี้ นี่ทุก ทุกวันนี้ก็พยายามทำคลิปนะคะ แต่ก็ ทำตาม ทำ ทำคลิป รอบตัวเอง เรียกรอบตัวเอง ให้ท่าน ให้แฟนคลับดูนะคะ ไม่ได้ไปดิ้นรน เอ่อ เอ่อ เรื่องของใครนะคะ คือมันเป็นเรื่องของรอบตัวตัวเองเนี่ย เรื่องลูก เรื่องหลาน เรื่อง เรื่องครอบครัวตัวเอง เรื่องการกินการอยู่การทำงานของตัวเองนะคะ แล้วก็แม่ทิพย์ก็ ขอบคุณนะคะ ที่ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็พยายามพยุง นะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า หลังจากธันวามาเนี่ย เดือนมกราเนี่ยค่ะ รู้สึกว่า YouTube ตัดวิวออกเยอะมากค่ะ แม่ทิพย์ก็เลยขอบคุณนะคะ ที่ยังพยุงได้อยู่ แล้วก็ยังมีคนติดตามอยู่นะคะ แล้วก็ แม่ทิพย์ก็ ก็ไม่มีอะไรเนาะคุณ วันนี้แม่ทิพย์ก็ได้แค่คำขอบคุณนะคะ เพราะว่าแม่ทิพย์ไม่ ไม่ได้อยู่ใกล้พวกคุณเนาะ แล้วก็ ก็ถ้าจะคุยกับพวกแฟนคลับทั้งหลายแม่ทิพย์ก็ต้องเข้ากล้องนั่งคุยถูกไหมคะ ก็แค่บอกกล่าวแล้วก็บอกให้รู้ว่าเออทุกคนก็ยังโอเคอยู่กับแม่ทิพย์นะคะ แล้ววันก่อนเนี่ยวันเสาร์ที่แล้ววันเสาร์ที่ผ่านมาก็เสียดายไปเฝ้าลูกสาวซะเลยไม่ได้เข้าปาร์ตี้กับเขาเลยกลุ่มแม่ๆทั้งหลายนะคะ ก็แอบอิจฉาอยู่เพราะว่า แม่ทิพย์ก็ไม่ค่อยได้เข้าปาร์ตี้เนาะ ก็พอเข้าปาร์ตี้กันแม่ทิพย์ก็อยู่ไม่ได้ค่ะต้องไปดูลูกนะคะ แล้วทีนี้วันนี้ก็ ทักทายตอนเช้าเสร็จนะคะเดี๋ยวไปธุระเรื่องงาน แล้วได้ความยังไงก็จะมาอัปเดตนะคะ ต่อนะคะอัปเดตต่อกับคลิปนี้นะคะให้ท่าน ให้ให้ให้แฟนคลับแม่ทิพย์รับรู้เนาะว่าแม่ทิพย์จะต้องไปทำอะไร จะต้องไปเรียนหรือจะต้องไปทำงานหรือ เขาจะจัดอะไรให้แม่ทิพย์ให้ก็ยังไม่ทราบนะคะ แม่ทิพย์ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะจัดอะไรให้แม่ทิพย์เนาะ แต่ที่แน่ๆวันนี้รู้แน่ค่ะ หวังว่าเขาคงไม่ป่วยเหมือนวันก่อนนะ <laughs> เพราะเพราะถ้าป่วยอีกวันวันก่อนอีกแม่ทิพย์แย่เลยค่ะ รออีกนานนี้แน่ นะคะ วันนี้น่าสดชื่นเนาะสดชื่นเปล่า มุมกล้องดีไหมวันนี้ มุมกล้องดีไหมคะ น่าจะดีเนาะ ตื่นเช้ามาก็นั่งคุยกับแฟนคลับหน่อยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวก็ต้องไปธุระนะคะ แล้วก็ต้องไปธุระ วันนี้ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะถ้าดูดวงตาดีๆ แม่ทิพย์มีเรื่อง นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยแต่ว่า ยังแก้ไขได้อยู่ เดี๋ยวแม่ทิพย์จะกลับมาเคลียร์ทุกเรื่องหลังจากไปคุยธุระค่ะ เพราะว่า มันปล่อยไม่ได้เนาะบางเรื่องมันปล่อยยาวนานไม่ได้นะคุณ คนเราถ้าเกิดเรื่องอะไรเนี่ย เรื่องบางเรื่องอะ ไว้ได้ ไว้ได้นะคะ ไว้นานได้ แต่เรื่องบางเรื่องไว้นานไม่ได้ค่ะต้องรีบเคลียร์ เพราะว่าการรีบเคลียร์ของเราเนี่ย มันจะทำให้จบเราก็ไม่ต้องคิดมาก เมื่อก่อนแม่ทิพย์จะเป็นคนไม่ชอบเคลียร์จะเก็บนะคะเหมือนที่แม่ทิพย์บอกเนาะ แต่เดี๋ยวนี้แม่ทิพย์ เดี๋ยวนี้แม่ทิพย์จะเคลียร์ค่ะ จะพยายามเคลียร์ให้เร็วที่สุด แล้วจะได้ปล่อยออกไปจากความรู้สึกความคิดเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องคิดมากจะได้ไม่ต้องนั่งเก็บว่าเพื่อทำไมเพื่ออะไร ทำไมทำไมอยู่นะคะไม่มีนะคะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้แม่ตีแม่ทิพย์เจอแบบ เจอปั๊บเคลียร์ปุ๊บ ให้มันจบ เรื่องนี้ไป แล้วก็ไม่ต้องคิดมันค่ะ มันจบแล้วก็ไม่ต้องคิดถูกไหม แต่ถ้าเราไม่เคลียร์ เราก็จะต้องนั่งคิด แล้วเราเป็นโรคซึมเศร้าอะคุณ มันก็จะคิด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 อยู่อย่างนั้นล่ะค่ะถ้าไม่ได้คำตอบนะคะ เมื่อมันไม่ได้คำตอบมันก็ต้องคิด เลยต้องเคลียร์เคลียร์ให้มันได้คำตอบนะคะ ทุกเรื่อง แม่ทิพย์จะพยายามทำนะคะแม่ทิพย์จะพยายามทำ แล้วก็ทุกคนที่ถ้าใครที่มี เป็นโรคเหมือนแม่ทิพย์หรือว่าเป็นโรคซึมเศร้านะคะแล้วก็เป็นแบบเหมือนเหมือนแม่ทิพย์เป็นอ่ะถ้าพอมีเรื่องอะไรปั๊บแล้วคุณมีอาการแบบคิดมากคุณอย่าเก็บไว้นะคะ คุณต้องรีบเคลียร์เรื่องนั้นออกไป นะคะ รีบเคลียร์ออกไปเพื่อที่จะ ให้มันออกไปจากสมองเราเราเคลียร์เสร็จเรื่องมันก็จบเรารู้คำตอบเรารู้คำถามแล้วเรารู้คำตอบเราก็จะไม่คิดมากถูกไหมคะเมื่อเราไม่คิดมากทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ มันก็ผ่านไป แม่ทิพย์ก็ ต้องกลับมาจากคุยแรงกับกรมแรงงานก่อนนะคะ นี่ก็มานั่งคุยกับแฟนคลับตอนเช้า ตื่นมากินกาแฟ แต่ถ้าถามว่าหน้าสดชื่นไหม หน้าน่ะหน้าน่ะ หน้าน่ะโอเคอยู่นะคะ เอ่อ เพราะแม่ทิพย์ใช้วัสลีนสูตรที่แม่ทิพย์ทำนะคะ เอ่อตั้งแต่วันที่เก้าสิบใช่ไหมวันนี้วันที่สิบสี่แล้วนะคะห้าวัน แต่แม่ทิพย์ใช้แค่สี่ครั้งนะคะ สี่วันนะเพราะวันนี้วันที่สิบสี่ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำนะคะก็คุณดูหน้าแม่ทิพย์เอา ว่าโอเคไหม ที่มันกระปุกกระปับมันก็รู้สึกดีขึ้นนะคะคุณแต่สิ่งที่ได้จากวัสลีนสูตรนี้นะคะสูตรวัสลีนกับมะนาวกับคอลเกตเนี่ย มันได้ความนุ่มนิ่มนะคะ มันได้ความนุ่มนิ่มแล้วก็ ผิวจะเนียนขึ้นค่ะบนหน้าเราเนี่ยจะเนียนรูขุมขนก็จะเล็กลงนะคะรูขุมขนเนี่ยจะไม่มีนะคะเนี่ยที่ที่แม่ทิพย์พูดแม่ทิพย์ชี้อยู่เนี่ยเพราะว่าคนที่คนที่รูขุมขนบนใบหน้านะจะเป็นตรงนี้นะคุณนะตรงนี้จะเป็นกันเยอะนะคะรูขุมขนใหญ่ เห็นไหมช่วงร่องแก้มแม่ทิพย์ก็ไม่มีดำนะคะ ไม่มีด่างดำนะคะ ไม่มีด่างดำนะคะ เห็นไหม ไม่มีด่างดำนะคะ เพราะว่ามันเริ่มดีขึ้นน่ะมันก็โอเคค่ะโอเคแล้วก็เป็นสูตรที่แบบว่า ไม่แพงนะคะถ้าใครไม่แพ้ใครทำแล้วไม่แพ้ทำได้เรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆมันก็เป็นสูตรหนึ่งสูตรโบราณก็ถ้าสูตรบ้านๆนะคุณพูดถึงมันก็ไม่ได้ใช้ของอะไรที่ว่าอันตรายเลยนะ แต่ แต่ถ้าคุณคิดว่ายาสีฟันจะอันตรายนะส่วนไม่คิดนะเราก็ตัดยาสีฟันออกได้นะคุณ ไม่ต้องใส่ก็ได้แค่มะนาวกับวัสลีนเหมือนที่เขาโฆษณากันน่ะไม่คิดว่าก็ได้นะคะ เพราะว่ามะนาวมันก็มาขัดบนหน้าเราเนี่ยมันก็กัดอยู่แล้วใช่ไหมคุณ แต่ แต่ใช้ยาสีฟันแม่ทิพย์ว่ามันก็ไม่อันตรายนะคะ เพราะเราไม่ได้ใส่เยอะ หนึ่ง สอง มันก็ฆ่าแบคทีเรียอยู่แล้วนะคะ มันก็ไม่มีแบค มันไม่มีแบคทีเรียมันฆ่าอยู่แล้ว มันไม่มีเชื้อโรคแน่นอนค่ะ แล้วก็ใช้ได้ ใช้ได้ เพราะว่าหน้าแม่ทิพย์ใช้อยู่ นะคะ แม่ทิพย์ถ้าคนไหนที่ไม่แพ้เนี่ย ถือว่าโชคดีเลยค่ะ ถ้า ถ้าดูบางมุมมันจะแววนะคะ หน้าแม่ทิพย์จะแวววับเลย เพราะว่าวัสลีนไงคะ มันทำให้ชุ่มชื่น แล้วก็มันก็จะทำให้ดูแววนะคะ ตึงอ่ะ ถ้าดูให้ ถ้าดูให้ ให้เห็นชัดนะนะ มันจะมีการเกิดอาการตึงๆ แล้วก็นิ่มๆนะคะ แววๆ ชุ่มชื้นอ่ะ เห็นไหมผิว ผิวมือกับผิวหน้าไม่เหมือนกันเลยนะคะ หน้ากับมือไม่เหมือนกันนะ เพราะว่ามือเราไม่ได้ใช้วัสลีน มันก็ไม่ชุ่มชื่นเนาะ มันจะดูแบบแห้งๆนะคะ แต่แม่ทิพย์ก็ใช้แต่หน้าเนาะ ไม่ ไม่ได้ใช้ตัวนะคะ โอ้ย ถ้าใช้ตัวคุณ ต้องซื้อวัสลีนกระปุกขนาดนี้แน่ๆเลยค่ะ กระปุกช้างเลยค่ะ เพราะ เพราะว่า มันจะไปหาซื้อที่ไหนล่ะคุณ ที่นี่สวีเดนมันก็มีแต่กระปุกเล็กๆเนาะ มันไม่ได้มีกระปุกใหญ่เหมือนเหมือนเมืองไทย เมืองไทยมีอยู่กระปุกใหญ่ เพราะว่าเมืองไทยเขามีที่ซื้อกระปุกใหญ่นี่พวก พวกร้านเสริมสวยเนาะ จะซื้อกันเยอะ แต่ว่าสวีเดนนี้ไม่มีนะคะ เออ แค่นี้ก่อนนะคะ คุยตอนเช้าแล้วเดี๋ยวมาต่อกันนะคะ หลังจากเอ่อไปคุยกรมแรงงานแล้ว ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ว่าแม่ทิพย์จะได้อะไร ทำอะไร นะคะ แล้วเรามารู้กัน เรามารู้กันพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาจากอเมริกรมแรงงานแล้วนะคะ อืม ก็ไปคุยมานะคะ แล้วก็เขาก็ มีงานสองแห่งให้แม่ทิพย์นะ แต่ว่าต้องรอคำตอบจาก ผู้ว่าจ้างนะคะ บริษัทที่จะว่าจ้างแม่ทิพย์นะคะ ก็คือมีที่ เฮิร์กโบเนาะ เฮิร์กโบบรูแกนนะคะ ชื่อหนึ่ง แล้วก็ที่เอ่อเทอร์มินอลที่หนึ่งนะคะ มันมีสองที่ตอนนี้ที่เขาส่งไปให้ซื้อให้แม่ทิพย์นะคะ ก็ตอนนี้ ก็ว่างนะคะ ยังว่างอยู่ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ ก็ไปเจอหัวหน้า ใหญ่ของบริษัทที่แม่ทิพย์ทำอยู่ก่อนเนาะ ไปคุยกับหัวหน้าใหญ่อีกทีนึง ว่าจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าไม่ ไม่มีงานนะคะ ก็ประจำแม่ทิพย์ให้ไม่ได้ แม่ทิพย์ก็ต้องรองานใหม่นะคะ ทีนี้ช่วงรองานใหม่นี่ก็กินเอ่อออคาซ่าไปก่อน คือกินคนเงินคนตกแรงงาน คนตกงานนะคะ จนกว่าจะได้งานนะคะ แต่ว่าแม่ทิพย์ว่าถ้าทางกรมแรงงานเขียนไปอย่างเงี้ย เขียนไปแล้วก็ติดต่อไปอย่างนี้นะคะ มีสิทธิ์ที่แม่ทิพย์จะได้งาน มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ถ้าแม่ทิพย์ได้ที่ใหม่แม่ทิพย์ก็เอาเพราะแม่ทิพย์บอกเขาแล้วเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าถ้าได้ที่ใหม่มันจะประจำเลยแม่ทิพย์ก็จะเอานะคะ แล้วก็ ก็พรุ่งนี้ก็รอคุยกับหัวหน้าใหญ่ของบริษัทเก่านะคะว่า เขาจะจัดการแม่ทิพย์ยังไงแล้วก็แม่ทิพย์ต้องไปคุยกับเขาเคลียร์กันยังไงนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ยังมีเวลานะคะถ้าเกิดว่า เอ่อจะต้องรองานใหม่ก็ประมาณ สองสาม อาทิตย์นะคะเขาบอก สองสาม อาทิตย์ บางทีเจ้าของโรงงานเอ่อเจ้าของบริษัทก็จะโทรมาหาแม่ทิพย์โดยตรง หรือโทรไปทางกรมแรงงานนะคะ ก็รอให้แม่ทิพย์แค่รอโทรศัพท์นะคะประมาณ สองสาม อาทิตย์เนี่ยช่วงนี้แม่ทิพย์ก็จะรอโทรศัพท์อย่างเดียวแล้วก็ทำคลิปนะคะ ก็จะทำคลิป คุยกับท่านกับแฟนคลับนะคะ นี่ก็มาอัปเดตให้ฟังว่าที่นี่มันก็เป็นขั้นตอนอย่างนี้นะคะ แล้วมีอีกเคสหนึ่ง อย่างเมื่อวานเพื่อนแม่ทิพย์โทรมามีเคสที่แบบเพื่อนของเพื่อนนะคะอยู่อีกเมืองหนึ่งแล้วจะย้ายมาอยู่อีกเมืองใกล้ๆแม่ทิพย์นะคะ ก็โทรมาถามแม่ทิพย์ว่า ควรจะทำยังไงนะคะ แม่ทิพย์ก็วันนี้แม่ทิพย์ไปกรมแรงงานแล้วที่กรมแรงงานแม่ทิพย์ก็มี ที่เขาทำงานอยู่คนหนึ่งก็คือเหมือนเพื่อนด้วยนะคะแล้วก็เป็น เป็นผู้ดูแลแม่ทิพย์มานานมากค่ะแล้วก็สามารถถามได้ทุกเรื่องแม่ทิพย์ก็ได้ความรู้มาอีกนะคะวันนี้แม่ทิพย์ก็เลย ถามเรื่องเพื่อนให้ แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งเบอร์โทรของบริษัททำความเอ่อบริษัทซักรีดนะบริษัทซักรีดนะคะให้แม่ทิพย์แล้วก็จะได้โทรบอกเพื่อน แล้วก็จะให้เพื่อนอะ เตรียมตัวยังไงก่อนที่จะย้ายจากอีกเมืองมาอยู่อีกเมืองหนึ่งของสวีเดนนะคะ คือ ไม่ใช่ย้ายได้ตามใจนะ ไม่ใช่คุณจะย้ายเลยนะ แล้วการที่คุณจะต้องมาอยู่อีกเมืองหนึ่งคุณต้องมีที่อยู่นะคะย้ายไปลงที่อยู่ก่อน นี่นี่นี่ความรู้เล็กน้อยนะคะที่ถ้าใครอยู่ ประเทศสวีเดนดูแม่ทิพย์อยู่ก็จะได้เป็นความรู้นิดหน่อยนะคะแล้วก็เป็นความรู้แม่ทิพย์ใหม่ด้วยนะ คือถ้าแม่ทิพย์อยู่เมืองซันวีเกนสมมุตินะคะแม่ทิพย์อยู่ซันวีเกนแล้วแม่ทิพย์จะย้ายไปอยู่สต็อกโฮล์มนะคะหนึ่งแม่ทิพย์ต้องมีที่อยู่ก่อน ย้ายเข้าไปอยู่ชื่อที่สต็อกโฮล์มนะคะที่อยู่นั้นแล้วก็ไปกรมแรงงานของสต็อกโฮล์ม เพื่อที่จะไป söka งานนะคะคือไป söka งานหมายถึงว่า ไปเขาเรียกอะไรนะ söka งานภาษาที่นี่นะคะถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่า ไปสมัครงานนะคะ ทีนี้โดยโดยตรงมันต้องสมัครงานกับกรมแรงงานเนาะว่าเราทำอะไรได้บ้างแล้วที่ไหนมีให้เรามั่ง แต่เผอิญถ้าเพื่อนแม่ทิพย์คนที่โทรมาเมื่อวานแล้วก็จะย้ายมาอยู่แถวแม่ทิพย์เนี่ยโชคดีไปอย่างหนึ่งตรงที่แม่ทิพย์รู้จักคนอยู่ก็ คนดูแลแม่ทิพย์นะคะเขาแนะนำแม่ทิพย์มามันง่ายกว่าหนึ่ง เขามีเบอร์โทรของบริษัท ที่ซักรีดที่ซักรีดที่เขาเคยทำอยู่สต็อกโฮล์มนะคะแถวแยบแลแถวซันวิเกนมีนะคะสามที่ก็จะได้เบอร์โทรโดยตรงนะคะของเจ้าของ ถือว่าโชคดีนะคะย้ายแบบนี้โชคดีคือหนึ่งมีเบอร์โทรเลยคุณสามารถโทรไปบริษัทก่อน ว่าไปคุยกันว่าจะตกลงยินดียินดีรับฉันทำงานไหม ถ้าเขารับมีงานรอปั๊บคุณก็ย้ายได้เลยนะคะนั่นก็อีกกรณีหนึ่งแต่กรณีถ้าคุณไม่มี นะคะนี่ความรู้เล็กน้อยนะคะถ้าคุณไม่มีบริษัทหรือว่าไม่มีไม่มีไม่มีพื้นฐานเลยหรือไม่มีคนรู้จักเลย คุณต้องย้ายที่ชื่อจากเมืองที่คุณอยู่ไปอยู่เมืองที่คุณจะไปอยู่นะคะย้ายไปก่อน แล้วถึงจะเข้าไปกรมแรงงานได้ไป anmäla ได้คือไปสมัครได้นะคะที่จะเข้าไปเป็น คนของจังหวัดนั้นแล้วก็จะไป söka คือไปสมัครงานได้ ทางกรมแรงงานเขาก็จะช่วยนะคะถ้าเป็นอย่างนั้น แต่ในกรณีนี้ดีหน่อยดีหน่อยนึงตรงที่ว่าแม่ทิพย์ มีเบอร์บริษัทให้ ก็หวังว่าคงจะได้รับวันนี้นะคะเบอร์แล้วก็จะได้ช่วยเพื่อนไปอีกคนหนึ่งนะคะก็ช่วยกันเนาะคนไทยอยู่เมืองเอ่อคนไทยมาอยู่ต่างประเทศอยู่สวีเดนไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนนะคะถ้าเรามีเพื่อนที่สามารถจะช่วยได้เราก็ช่วยเขานะคะช่วยกันไป นะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็คนไทยเหมือนกันนะคะ ก็ต้องช่วยเหลือกันแม่ทิพย์ ถ้าไม่ไม่หนักกว่ามากกว่าแรงหรือหนักเกินไปถ้าสิ่งไหนที่แม่ทิพย์ช่วยได้คนที่อยู่ประเทศสวีเดนหรือเพื่อนฝูงกันไม่ใช่สวีเดนนะคะคือเพื่อนฝูงหรือว่ารู้จักกันอยากรู้อยากอะไรถ้าแม่ทิพย์สามารถที่จะช่วยเหลือได้นะคะแม่ทิพย์ก็จะช่วยนะคะก็เหมือนเพื่อนคนนี้แม่ทิพย์ก็บอกโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะถามให้พรุ่งนี้ เขาโทรมาเมื่อคืนแม่ทิพย์ก็พอดีไปกรมแรงงานวันนี้เนาะก็เลยได้ถามมาเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าโชคดีไปนะ แล้วก็รอแค่เขาจะส่งเบอร์บริษัทมาให้ แล้วก็จะได้เอาเบอร์บริษัทเนี้ยส่งให้เพื่อนของเพื่อนนะคะ ติดต่อกันเองว่า ไปคุยกับเจ้าของเอาเองนะคะบริษัทเจ้าของบริษัทว่าตกลงจะรับคนทำงานไหมต้องการคนทำงานไหมอะไรอย่างเงี้ยคุยกันเอาเองนะคะแม่ทิพย์ช่วยได้แค่นี้ ก็ก็ถือว่าเราต้องช่วยกันใช่ไหมอยู่เมืองนอกนะคะอยู่ต่างแดน ก็เหมือนญาติกันถ้าคิดกันดีๆนะถ้าคิดกันดีๆนะคะคุณการมาอยู่ต่างแดนเนี่ยเราไม่มีพี่น้องนะพ่อแม่นะคะ เรามีบางทีบางคนก็มีลูกอย่างแม่ทิพย์มีลูกมาอยู่ด้วยนะคะต่างแดน แต่ถ้าเกิดบางคนไม่มีเลยนะคะมีเพื่อน ที่รู้จักกัน เป็นคนไทยเหมือนกันนะคะ ถ้าคิดให้ดีนะเรามาอยู่ต่างแดนเราเป็นคนไทยเหมือนกันนะคะเราต้องช่วยเหลือกันนะ ถ้าถ้าคิดให้ดีช่วยกันไว้ดีกว่านะคะคุณ ดีกว่าเรา แบ่งแยกนะคะ หรือส่วนมากมันก็จะมีนะคะเป็นประเภทแบ่งแยกหรือว่า เอ่ออยู่กันคนละสไตล์นะคะมันก็มีแต่แม่ทิพย์เป็นคนอย่างนี้นะคะ คือถ้าช่วยได้แม่ทิพย์จะช่วยค่ะเพราะอย่างน้อยคนไทยเหมือนกันเรามาข้ามน้ำข้ามทะเลมาเหมือนกันนะคะ ก็ไม่หนักไม่แบกก็ถือว่าช่วยได้ก็ช่วยนะคะนะแม่แม่ทิพย์ก็มาอัปเดตแค่นี้นะคะแล้วก็ แม่ทิพย์ได้ ตอนนี้แม่ทิพย์ทำไปกี่คลิปแล้วตอนแรกแม่ทิพย์บอกว่าจะทำเก้าคลิปเนาะแม่ทิพย์ยังไม่ได้นับเลยว่ากี่คลิปแล้วกี่คลิปแล้วที่แม่ทิพย์ทำลงไปเนี่ยยังขาดอีกอะไรบ้าง ก็ ช่วงนี้ก็ สบายใจไปหนึ่งเปาะไปสมัครงานไว้สองที่แล้วนะคะรอแค่เขาโทรมาหรือเขาจะติดต่อทางกรมแรงงานโดยตรง ก็รอประมาณ สองสาม อาทิตย์นะคะ และพรุ่งนี้แม่ทิพย์ก็จะมีธุระจะต้องไปติดต่อไปคุยกับหัวหน้าเก่า ของบริษัทเก่านะคะหัวหน้าใหญ่เลย ว่าจะเอาอยัางไงกับฉัน เพราะว่าติดต่อหัวหน้ารองไปมัน ไม่ได้ตอบกลับมานะคะเขาไม่ได้ไม่ได้คำตอบที่ถูกต้องอ่ะมันก็เลยต้องโทรหาหัวหน้าใหญ่เลย แล้วก็เคลียร์โดยตรงนะคะ แล้วก็ถ้าเสร็จจากตรงนี้พรุ่งนี้ก็จะได้ รู้กันว่า เขาจะทำยังไงกับแม่ทิพย์บริษัทเก่านะคะแต่แม่ทิพย์ไปสมัครสองที่ไว้แล้วตอนนี้ไปกับกรมแรงงานนะคะ ไว้สองที่แล้วก็รอแค่สองสามอาทิตย์นะคะ ถ้าได้ประจำเลย แม่ทิพย์รับงานทันทีค่ะ เพราะ จะทำที่ไหนก็คืองานเนาะอีกอย่างหนึ่งเราก็อยากได้งานอะงานที่ประจำมันก็ดีนะคะ เราต้องเราอยู่ต่างแดนเนี่ยงานประจำสำคัญที่สุดค่ะ ถ้าได้ ปฏิเสธนี่ถือว่าโง่นะ ต้อง ต้องรับนะคะ งานที่เราทำได้ด้วยเพราะว่าเขาสมัครไปเนี่ยเขาถามเราก่อนแล้วว่าเราทำอะไรได้บ้าง แม่ทิพย์ก็บอกไปว่าแม่ทิพย์ทำอะไรได้บ้าง เขาก็สมัครไปให้เรียบร้อยนะคะก็แค่รออีก สองสาม อาทิตย์ ตอนนี้ก็มีเวลาที่จะคุยกับแฟนคลับ แล้วก็กว่าจะได้งานใหม่หรืออันเก่าก็ไม่รู้นะคะแต่ตอนนี้ก็คือบอกให้รู้ว่าแม่ทิพย์ไปสมัครไว้สองที่แล้ว แล้วก็ พรุ่งนี้ไปคุยกับ ที่เก่านะคะ แล้วก็ ก็จะรอทำคลิปอีกไม่รู้ขาดอีกกี่คลิปนะคะแล้วก็จะดูว่าคลิปไหนที่คนนิยม แต่ที่แม่ทิพย์ดูๆเนี่ยที่ผ่านมาทำหลายคลิปมาเนี่ยนะรู้สึกคนจะชอบแม่ทิพย์ แบบ ในสไตล์อะไรเดีย มันก็บอกไม่ถูกอะคุณมันใกล้ใกล้เคียงกันหมดอะ เรื่องแม่ทิพย์จะต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆมัน มันยังขาดอีกอ่ะ ขาดอีกตอนนี้ขาดร้อยคนอ่ะ นั่งเรียกร้องคน ขาดร้อยคนทำไงดีคะ จะไลฟ์สดดีไหมไลฟ์สดเรียกร้องคนเนาะพรุ่งนี้เช้าจะตื่นแต่เช้ามืดนั่งไลฟ์สดดีไหม เพราะว่าถ้าพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้ามืดมาไลฟ์สดตอนเช้ามืดน่ะ คือ คนประเทศไทยก็ได้ดูด้วยเนาะ มันไม่ค่ะมันไม่ดึกเนาะค่ะ มันก็จะเป็นช่วงตอนกลางวันเนาะ ก็คงจะก็คงจะดีนะถ้าไลฟ์สดตอนเช้ามืดของที่สวีเดนนะคะ ก็คงจะได้มีหลายคนเข้ามาคุยด้วยเนาะจะได้มีเพื่อนคุยนะคะ แล้วก็ พอเที่ยงปั๊บจากที่นี่แม่ทิพย์มีนัดบ่ายโมงของสวีเดนก็พอดีอะค่ะแม่ทิพย์ไลฟ์สดเสร็จเนาะ แม่ทิพย์ก็จะไลฟ์สดนะคะแล้วก็คุยกับแฟนคลับพรุ่งนี้นะ ตอนเช้ามืดนะคะของสวีเดนแต่เป็นกี่โมงของเมืองไทยเนาะถ้าหกโมงเช้านี่มันหาหกชั่วโมงก็ประมาณเที่ยงนะคะคุณ เที่ยงของเมืองไทยนะคะก็ถึงจะ ถึงจะ ทุกคนก็จะได้เห็นทุกก็ก็จะไม่ได้มีเวลาคุยกันเนาะถ้าไม่เทพมาไลฟ์ตอนเย็นของสวีเดนมันก็ดึกของคนไทยอะเนาะมันจะดึกที่เมืองไทยมันก็จะดึกนะคะแต่สวีเดนก็โอเคประเทศอื่นก็โอเคนะคะแต่ว่า อย่าง อย่างแฟนคลับอยู่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ก็คงจะเป็นดึกนะคะ เพราะว่ามันห่างกัน หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะคะ งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้ไลฟ์สดนะคะถ้าชอบถ้ารักถ้าให้กำลังใจแม่ทิพย์ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วนะคะ subscribe สับตะไคร้เยอะๆนะคะ แล้วเผื่อจะได้มีคนเข้ามาครบ หนึ่งพัน คนในใจของแม่ทิพย์นะคะ แล้วก็ทุก ก็ก็ไม่ใช่ว่าหนึ่งไม่ใช่คนที่พันจะเป็นที่หนึ่งของในแม่ทิพย์นะ ก็นับตั้งแต่หนึ่งถึงพันคนอ่ะก็เป็นอยู่ในใจก็อยู่ในใจแม่ทิพย์นะคะนี่พูดจากใจนะทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะไว้ ไว้พบกันไลฟ์หน้านะคะเออไว้พบกัน เอ่อไลฟ์สดพรุ่งนี้นะ วันนี้เราทำเรา ก็อัปเดตกันแค่นี้นะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสับตะไคร้เยอะๆสับตะไคร้เยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ รักนะคะทุกคนแฟนคลับค่ะ